ข่าวแรกของเราข้ามไปที่ฝั่งต่างประเทศกันก่อนเลยนะคะ ถือว่าเป็นข่าวช็อกของวงการนางงามเลยค่ะ เมื่อเชสลีคริส Miss USA 2019 นะคะ เสียชีวิตลงในวัยเพียงแค่ 30 ปีเท่านั้นเมื่อเช้าที่ผ่านมาค่ะ แฟนๆ นางงามต่างร่วมอาลัยต่อการจากไปของเชสลีคริสต์ Miss USA 2019 ที่เสียชีวิตด้วยการตกจากตึกสูงกว่า 60 ชั้น ย่านแมนฮัตตัน ในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ แต่ก่อนที่เธอจะจบชีวิตลงเนี่ย เธอก็ได้โพสต์ภาพตัวเองลงบน IG ส่วนตัว พร้อมข้อความเป็นภาษาอังกฤษ แปลไทยได้ว่า ขอให้วันนี้เป็นวันพักผ่อน และความสงบสุขมาสู่ทุกคน ซึ่งก็มีแฟนนางงามเข้าไปให้กำลังใจเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ก่อนจะมาทราบข่าวช็อกในเวลาต่อมา โดยทางด้านแฟนเพจของ Facebook Miss Universe ก็ได้โพสต์อาลัยต่อการจากไปของเธอ รวมถึงเพื่อนๆนางงาม ไม่ว่าจะเป็น Catriona Gray Miss Universe 2018 ฮานะสันทู Miss Universe 2021 รวมไปถึงแอนชิลีสกอตเคมิส Miss Universe Thailand 2021 ก็ได้ออกมาโพสต์ IG อาลัยถึงเธอด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าในปีนี้ทางเชสลีคริสก็ได้มีโอกาสไปร่วมตัดสินการประกวดด้วยค่ะ